สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์เป็นห่วงนะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ และเช่นเดิมสำหรับไพ่โรแมนติกทาโรต์หรือโรแมนติกทาโร่พร้อมด้วย The Romance Angel จะมาบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีพิจิกนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและช่วยสนับสนุน ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel นะคะ แล้วยังใจดีมาเป็นเพื่อนกันในแอปพลิเคชันโซเชียลทั้ง Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ อาจารย์ตระหนักว่าบนโลกนี้จำนวนประชากรคนทุกข์ใจผิดหวัง มากกว่าคนมีความสุขสมหวัง จึงผลิตคลิปวิดีโอแสดงบน YouTube เพื่ออยู่เคียงข้าง พร้อมเข้าใจทุกปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คอยปลอบใจ เยียวยาจิตใจ ให้กำลังใจ คอยเอาใจช่วยทุกท่าน ให้ข้ามผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ คลิปวิดีโอนี้คือการแสดงทักษะอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่เพื่อวิเคราะห์ ปมปัญหา และเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญา ตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาโรต์ หากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญปัญหาใกล้เคียงกับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้ คุณอาจได้ใช้ความหมายของไพ่ทาโร่ไปแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีความรัก ไม่เหมาะกับคนโสด และเป็นทักษะการอ่านตีความหมายไพ่ทาโร่เพื่อวิเคราะห์ปมปัญหาในความรักนะคะ ชาวราศีพิจิกบางคน อาจเจอสถานการณ์เลวร้ายในความรักแบบฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ สถานการณ์เลวร้ายในความรักที่เกิดขึ้นง่ายที่สุด คือคู่รักมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรงแบบฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว สาเหตุอาจเกิดมาจากระหว่างคนสองคน มีคนใดคนหนึ่งหยิบยกเอาเรื่องราวละเอียดอ่อน ที่เป็นเรื่องราวสุ่มเสี่ยงให้อีกคนหนึ่งไม่พึงพอใจ ไม่ชอบฟังเรื่องราวนี้ ไม่รู้ว่าจะหยิบมาพูดเพื่ออะไร พอได้ยินก็เกิดบันดาลโทสะค่ะ ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ ยับยั้งอารมณ์ไม่ได้ เลยโกรธ วีน เหวี่ยง สาดอารมณ์ใส่ อีกทั้งยังเข้าใจว่าเหตุผลของตัวเองถูกต้อง ก็จะทะเลาะเพื่อให้ตัวเองชนะให้ได้ อีกทั้งเอาพฤติกรรมนิสัยด้านมืด เป็นอาวุธมาประหัตประหารคนรักอีก ยิ่งทำให้สถานการณ์รุนแรงลุกลามบานปลายไปมากกว่าเดิม ราวกับว่าเหมือนคนสองคนทำสงครามกันเลยค่ะ เกิดความบาดหมางใจกันอย่างรุนแรง จนถึงขั้นว่ามองหน้ากันไม่ติด ความสัมพันธ์พังคลืนลง และอาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกบางคู่ ต้องแยกจากคนรัก อยู่ห่างๆกัน เพราะว่าโกรธและแค้นกัน ในตอนที่ทะเลาะเบาะแว้ง และหลังจากที่แยกกันแล้ว มีสติขึ้นมาก็หวนคิดถึงกันค่ะ ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าสถานบริการ มีหญิงสาวสวยๆ อยู่บนระเบียง ร่ำร้องเรียกร้อง ยั่วยวน เชิญชวน ชักชวน ให้เขารีบเข้าไปในสถานบริการ แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่สนใจคำชักชวนเชิญชวน ยั่วยวนของสาวสวยสามคนนี้นะคะ เขากลับหยุดยืนอยู่หน้าสถานบริการ แล้วก็หันไปมองข้างหลังค่ะ ราวกับว่าเหมือนเขากำลังฉุดคิดถึงคนสำคัญในชีวิตของเขา อุปมาอุปไมยไพ่ใบนี้มีความหมายว่า แม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลาง สิ่งยั่วเย้า ยั่วยวน ชักชวนเชิญชวน ปลุกเร้าอารมณ์เราสักแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าเราไม่ได้หลงไหลเคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งเหล่านั้น เรากลับฉุดคิดถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิต แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ เมื่อเกิดบาดหมางใจกันอย่างรุนแรง มองหน้ากันไม่ติดแบบนี้แล้ว อีกทั้งยังแยกกันอยู่ ต่างคนต่างอยู่ไปแล้ว ครั้นจะมาหวนนึกถึงกัน ก็สายไปแล้วมั้งคะ เพราะว่าคนคนหนึ่ง พร้อมที่จะตัดสินสถานการณ์ พร้อมที่จะตัดสินความสัมพันธ์ พร้อมที่จะตัดสินคนรักแล้วค่ะ โดยการที่เอาความรัก และวิถีชีวิต สถานะบทบาทในการดำรงชีวิต ใส่ตาชั่ง เพื่อชั่งน้ำหนักดูว่า ในตอนนี้ชีวิตของเรานั้น จะดำรงคงอยู่ โดยถือหลักอะไร ผู้หญิงใส่เดรสสีแดงที่ปรากฏบนหน้าไพ่นี้ เธอยืนอยู่หน้าศาลสถิตยุติธรรม ในมือถือตาชั่งเอาไว้ ในตะกร้าของตาชั่ง ด้านหนึ่งใส่ดอกไม้เอาไว้ ดอกไม้มีความหมายว่า ความรักความสัมพันธ์ ตะกร้าอีกด้านหนึ่งใส่หมวกไว้ หมวกมีความหมายว่าสถานะบทบาทวิถีชีวิต นี่คือวิธีการตัดสินของเธอค่ะ โดยการที่เธอเอาความรัก และสถานะบทบาทการดำรงชีวิตของเธอ มาชั่งน้ำหนักดูว่าในตอนนี้เธอจะเลือกดำรงชีวิตอยู่ โดยถือเอาสิ่งไหนเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต หากว่าเธอเทน้ำหนักไปที่ความรัก นั่นก็หมายถึงว่าต่อให้ทะเลาะเบาะแว้ง อย่างรุนแรงราวกับว่าหอคอยถล่ม ก็สามารถที่จะมองข้ามเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ แล้วก็กลับไปคืนดีเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าหากว่าเธอเลือกหมวก หรือสถานะบทบาทวิถีชีวิต เป็นเรื่องราวสำคัญ นั่นก็หมายถึงว่า เธอต้องการที่จะดำรงชีวิต ด้วยความเป็นตัวตนของตัวเธอเองค่ะ ไม่สนใจความรัก หากเธอคิดแบบนี้ เธอก็จะทิ้งความรักไปเลยค่ะ และอยู่โดยที่มีอำนาจอย่างเต็มที่เลยในชีวิตของตัวเอง ไม่แคร์ ไม่แยแสความสัมพันธ์ ไม่เอาแล้วความรัก และไม่สนใจใครทั้งนั้นค่ะ โดยเธอมีความคิดว่า แต่ไหนแต่ไรมา เธอทำดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ทำดีเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยเห็นค่า คนรักเปรียบเหมือนทะเล ถมเท่าไหร่ไม่เต็ม เหมือนกับผืนทราย เทน้ำลงไป ไม่เคยกักเก็บเลยค่ะ คนรักเปรียบเหมือนผืนทราย เราเทน้ำลงไป คือสิ่งที่เราทำดีต่อเขา แต่เป็นเพราะว่าเขาเป็นผืนทราย เขาไม่กักเก็บความดี ผืนทรายไม่อุ้มน้ำไว้ จึงกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเราดันทุลัง เราทำความดีให้กับคนหนึ่ง โดยที่เขาไม่เห็นค่าในความดีของเราเลย ดังนั้น เราเหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์ และเมื่อเราเหนื่อยแบบนี้ เราจึงตัดสินใจค่ะ ที่จะเอาความเป็นตัวตนของเรากลับคืนมา เราต้องการเป็นอิสระจากความรักความสัมพันธ์ ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะบอกถึงความสัมพันธ์ว่า โธ่ ชาวราศีพิจิก อาจารย์ไม่อยากหยิบไพ่สองใบนี้ขึ้นมาเลย กลัวชาวราศีพิจิกค้อนอาจารย์ เพราะว่าไพ่สี่ใบนี้ที่อาจารย์อ่านมาในตอนแรก ราวกับว่า เหมือนคุณโกรธเกลียดกันนักหนา โกรธและแค้นเลยทีเดียวนะคะ กับการที่ว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เห็นค่า เธอทำกับฉันได้อย่างไร เหมือนคุณเกลียดกันเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าในความสัมพันธ์คุณกลับได้ไพ่สถานีรักค่ะ อันว่าสถานีรักมีความหมายว่า ไม่ว่าคนรักจะเลวระยำตำบอลแค่ไหน ไปคบกับคนอื่น คนแล้วคนเล่า แต่ในที่สุดก็กลับมาตายรัง ให้เราเป็นสถานีรักอยู่ล่ำไป ราวกับว่าเหมือนเราเป็นของตาย ในความสัมพันธ์นั้น ก็ยังมองกันว่า เธอเป็นสถานีรักของฉัน ในที่สุดแล้ว ฉันก็จะกลับมาหาเธอ มีด้วยนะในชีวิตจริงเนี่ย ไม่รู้ว่าทำเวรทำกรรมอะไรกันไว้ มามีอำนาจเหนือเราซะอย่างนั้น พี่น้องเรายังไม่ทำกับเราขนาดนี้ เขาเป็นใครไม่รู้ กลับมีอำนาจเหนือเรา สั่งเราได้ พอชาวราศีพิจิกฟังดังนี้ คงโกรธควันออกหูเลยนะคะ โอ้โห ทำไมเห็นแก่ตัวแบบนี้คะอาจารย์ และก็ดิ้นรนค่ะ เพื่อที่จะร่ำร้องเรียกร้อง เอาสถานะ เอา status ของตัวเองค่ะ อาจารย์ไม่ได้พูดเล่นนะคะ ชาวราศีพิจิก ในโลกแห่งความเป็นจริง มีแบบนี้นะ ผู้ที่มาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ย บางคนเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ พูดไม่ออกเลยค่ะ ไม่รู้ว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต กลั่นแกล้งหรือว่าอย่างไร ไม่รู้ว่าไปทำเวรทำกรรมกับเขาตั้งแต่ชาติปางไหน ระลึกชาติไม่ได้ รู้แต่เพียงแค่ว่าในชาตินี้ ติดบ่วงรักกับเขาอยู่นั่นแหละ ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีกว่า ในเวลานี้ หากคิดว่าจะกลับไปรักกันใหม่ ต้องใช้ทัศนคติมุมมอง คือการยอมสูญเสียศักดิ์ศรีลดทิฐิลงให้ได้ก่อนค่ะ ถึงจะกลับไปรักกันได้ แต่ในเวลานี้ยังทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันนั้น มันเกินที่เราจะยอมให้แล้ว เราได้ตัดสินใจแล้วว่า เราจะเลือกเอาชีวิตของเรา เป็นหลักสำคัญในการดำรงชีวิต ในเมื่อว่าความรักและตัวเขาสร้างความเจ็บปวดเสียใจให้กับเราอย่างรุนแรง เราก็ไม่อยากที่จะลดศักดิ์ศรีลดทิฐิให้เขาแล้วค่ะ ในเวลานี้ระหว่างความสัมพันธ์คนสองคน มีคนใดคนหนึ่ง พยายามที่จะตัดใจอย่างเด็ดขาดค่ะ หากว่าชาวราศีพิจิกคนใด คุณพยายามฝืนโชคชะตา ในครั้งนี้คุณต้องการที่จะเลิกให้ได้ แต่ปรากฏว่าระหว่างคนสองคนมีคนใดคนหนึ่งไม่เลิกหรอกค่ะ ใครอยากจะเลิกก็เลิกไป แต่ฉันคิดว่าไม่เลิก เพราะฉันคิดเสมอว่าเธอเป็นสถานีรักของฉัน ดังนั้นก็มีคนใดคนหนึ่งค่ะ เฝ้ารอ รอว่าเมื่อไหร่จะลดศักดิ์ศรีลดอีโก้ลง แต่อีกคนหนึ่งก็มีความคิดว่าไม่ ไม่เอาแล้ว ไม่ว่าเธอจะมาทำดีกับฉันแค่ไหน ฉันได้ตัดสินใจแล้วว่า ฉันจะฝืนโชคชะตา ฉันจะไปจากเธอ และบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิก คือการมานั่งคิดทบทวนค่ะ ว่าสิ่งต่างๆที่กระทำลงไปเนี่ย เราจะได้อะไรหรือเราจะเสียอะไร ในเวลานี้ ราวกับว่าคนใดคนหนึ่งตัดสินใจอยากจะท้าทายโชคชะตา โดยการที่เลือกเอาชีวิตของตัวเองเป็นสำคัญค่ะ รักตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน ก็พยายามคิดทบทวนว่า ฉันทำถูกแล้วหรอที่เลิกกับเขานะคะ ในตอนนี้ทั้งชาวราศีพิจิกและคนรัก ก็คิดใคร่ครวญพิจารณาผลได้ผลเสีย เพื่อที่จะมากำหนดเส้นทางชีวิตต่อไป เดี๋ยวให้เทพคิวปิดท่านแนะนำนะ ชาวราศีพิจิก เทพคิวปิดเทพแห่งความรัก จะแนะนำความรักความสัมพันธ์ ให้แก่ชาวราศีพิจิก ในเดือนเมษายนนี้ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ฮันนีมูน โอ้ย ชาวราศีพิจิก อาจารย์ร้องโอ้ย อาจารย์เหนื่อยในความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกจริงๆ จนแล้วจนรอด เทพคิวปิดก็ยังสนับสนุนให้คุณได้เจอกันให้อยู่ด้วยกันค่ะ ชาวราศีพิจิกคงมีคำถาม เหมือนเป็น question mark อยู่ที่กลางหน้าผากนะคะ ว่าทำไม ทะเลาะเบาะแว้ง รุนแรงกันขนาดนี้แล้ว ยังจะผลักไสให้อยู่ด้วยกันต่อไปอีก สงสัยคู่ของชาวราศีพิจิกเนี่ย ต้องเรียกได้ว่า เป็นคู่เวรคู่กรรมแน่ๆเลยค่ะ คุณสองคนเนี่ยยังคงต้องอยู่กันไปอีกนานมั้งคะหากชาวราศีพิจิกคนใด คุณมีความคิดสอดคล้องกับไพ่โรแมนติกทาโรต์ว่า เบื่อหน่ายความสัมพันธ์แล้ว ไม่เอาแล้ว คุณจะลองท้าทายโชคชะตา คือจบและสิ้นสุดความสัมพันธ์ ไม่สนใจ เลือกเอาชีวิตตัวเอง ในวันนี้ไม่เลิกก็เหมือนเลิก เพราะคุณไม่สนใจเขาแล้ว คุณก็ไปมีชีวิตของคุณค่ะ เป็นอิสระจากเขา อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ โดยไม่ต้องคำนึง ไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของเขา คุณอยากได้ความเป็นตัวตนของคุณกลับคืน ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจแบบนี้แล้ว คุณก็ลองเดินไปสุดทางดู ดูซิว่า ในที่สุดแล้ว คุณจะล้างลาเลิกลากับเขาได้จริงหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกบางคน ยังพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกของตัวเอง พยายามตัดใจแต่ไม่เคยตัดขาดได้สักทีหนึ่ง ไพ่ฮันนีมูนก็มีความหมายว่า เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โชคชะตาฟ้าลิขิต อาจจะส่งให้คนนี้แหละเป็นคู่แท้ของคุณ งั้นคุณก็ทนต่อไปค่ะ เอาล่ะชาวราศีพิจิก สุดแล้วแต่วิจารณญาณของคุณนะคะ เลือกเอาว่าคุณจะดำเนินชีวิตแบบไหน เลือกในสิ่งที่คุณต้องการ โดยจะมีอาจารย์เข้าใจคุณทุกอย่างค่ะ และจะคอยอยู่ข้างๆ เป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าในเดือนหน้า ความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพิจิกในเดือนหน้า แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะคะ